ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากขบวนรถด้วยค่ะ พวงมาลัยจะอยู่ด้านขวามือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
หรือตู้วีลแชร์นะฮะ
พวงมาลัยจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็น ขบวนรถด่วนขบวนที่84ที่รับส่งผู้โดยสารต้นทาง สถานีกลางปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลง หรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายา เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณค่ะ
นี่ครับตู้วีลแชร์นะครับ ผู้โดยสารปกติก็ขึ้นได้นะครับ แต่จะมีสิ่งออกสนวดสำหรับคนที่ใช้วีลแชร์โดยเฉพาะ เป็นประตูกว้างครับห้องน้ำกว้างแล้วก็ ลิฟต์สำหรับยกผู้โดยสารกรณี ผู้โดยสาร ที่สถานีชันต่ำนะครับ ก็มีวีลแชร์สำรองด้วยนะครับบนรถ นี่ก็มาตามเวลา
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 352 อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี Ratchaburi ปลายทางสถานี Thonburi ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดเดินใจบริเวณบันไดหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโค้งมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งถัดไป การรถไฟมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
มาเกือบตามเวลานะครับช้าอยู่แค่ 4-5 นาที รถเร็ว 172 โบโลนอนแอร์3คันนะครับเสริมมาคันหนึ่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ด้านหน้าของขบวนค่ะ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ด้านหน้าของขบวนค่ะ โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนด่วนเร็วขบวนที่ 132 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี Banpong ส่งขบวนรถปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดใส่ชุดนักเรียนบันไดเป็นที่ลง หรือบริเวณข้อต่อรางขบวนรถเป็นผู้โดยสาร โดยสารก็สารแจ้งอันตรายและระวังค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี กลางไปจนถึงสถานีพัทยาเป็นสถานีต่อไปของขบวนรถค่ะ สถานีบ้านโป่งบริการรถโดยสารในประเทศไทย ขอขอบคุณสายบริการที่ใช้สถานีรถไฟประเทศไทย และหวังว่าในการเดินทางครั้งนี้จะทำให้ท่านประทับใจ และได้นั่งถึงขอขอบคุณค่ะ